ถ้าอยากเป็นพระอริยะก็ต้องเดินตามแนวทางของพระพุทธเจ้ามันจะไปยากอะไร ฮะ อยากเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่วล่ะ อยากเป็นควายอยากเป็นหมาเหรอสัตว์เดรัจฉานเหรอก็ทำเอาเลือกเอา ฮะ ทำไมจะเลือกไม่ได้เลือกทำได้เลือกสร้างกรรมได้ ฮะ อย่าโมให้ความคิดหรือกิเลสหลอกลวงอยู่เลย ฮะ ในเมื่อมีโอกาสขนาดนี้แล้วเนาะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาอันเลิศเป็นศาสนาของคนที่มีจิตใจโดดเดี่ยวมีศีล เป็นตัวบาทเดิน มีสติ เป็นแม่บท อะ เพื่อสกัดกั้นอายตนะหรืออารมณ์ที่มากระทบ หรือเกิดขึ้นภายนอกภายในอายตนะมีหก มีทั้งภายนอกภายในมี12นะ หูตาจมูกลิ้นกายใจ นะนี่ภายใน ภายนอกเนี่ยธรรมารมณ์ โอตตัปปะอะไรเนี่ยเนาะ ดูจะเกิดจากภายในไปสู่ภายนอกเกิดจากภายนอกไปสู่ภายใน เพราะฉะนั้นการอบลมอบลมรู้จักคำว่าอบลมไหม อบเนี่ยจากข้างนอก เข้าไปข้างในลมเนี่ยหมายถึงข้างในออกข้างนอก เห็นไหม เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดที่กายที่ใจเรา เราจะไปค้นหาที่ไหนล่ะสัจธรรมนี้ ฮะ เมื่อมีครบสมบูรณ์แบบ เห็นไหม เนาะ เพราะฉะนั้น ความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์นะสมบูรณ์ นะ หลวงตาพูดตลอดไม่ใช่นัดวันประกันพรุ่งตำหนิโน่นตำหนินี่ เช่นคนตาบอด ก็จะบอกว่าถ้าเรามองเห็นมีตาดีคงจะมีความสุข คนหูหนวกก็บอกว่าถ้าเราหูดีได้ยินเสียงคงจะมีความสุข จริงไหม คนแขนขาดก็บอกถ้าเรามีแขนเนี่ยคงจะดีมีความสุข คนขาขาดบอกถ้าเราเดินได้มีขาคงมีความสุข แต่ตอนนี้เรามีครบทุกอย่างมีความสุขไหมล่ะ อะ เราก็วิ่งพุ่งแต่ภายนอก วิ่งพึ่งอะไรล่ะ อะ เราไม่เคยพึ่งธรรมเราไม่เคยเห็นเหตุมันเลยคือใจ นะ ที่มีตัณหาผลักดันผลักไสบังคับเรา อะ ให้เสาะแสวงหาอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จักพอ อะ